ลุ้นบัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บาทกันไปค่ะ พรุ่งนี้กลับมาในช่วงเช้าของโมเมเหมือนเดิมนะคะ มาลุ้นกันตั้งแต่เช้าเลยกับ Easy Lucky Number วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวอยู่กันต่อกับพี่เจค่ะ สวัสดีค่ะ
Easy Lucky Number ปี 3 เพิ่มค่าความสนุกให้คุณลุ้นมากกว่า Easy FM 105.5 และ d t a c Deezer ให้
ขอเชิญร่วมพบปะสังสรรค์ณบริเวณลานอเนกประสงค์ โรงเรียนศรีสมุทร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สอบถามรายละเอียดและจองบัตรได้ที่จ่าเอก
ตามชื่อแกง เจ้ามาจากปากทางสามแพร่ง ดูใจเหมือนแกล้งเล่กล โอ้แกงคอยรักลอยลวงข้าช้ำทน อยู่อย่างเบื่อเหมือนดังเด่นคน เพราะพี่เป็นคนใจเดียว น้ำในลำธารไหลเอ่ยริน ที่จะดิ่งยังคงรู้สิ้น แม้น้ำจะรินไหลเชี่ยว แต่น้ำใจเจ้า ลึกล้นจนใจจริงเจียว สุดยังคนคุณลายเกลียว เลี้ยวไหลตามใจ